นะครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPpeem Gaming นะครับวันนี้เราก็จะมาย่างหมูกินตอนเที่ยงกันนะครับโอเคครับโอเคไปกันเลยนะครับโอเคครับมาเลยครับ แล้วกูจะฟ้าไปใส่วะ หมูเพิ่งออกจากตู้เย็นเอ้ยตู้เย็น นะครับแข็งแกร่เลย
แข็งแค่ว่าซั่น
หน่วย แต่ นี่แหละครับ นี่ครับวิธีตัดหมูของผม
กะหันเอาที่สิไปซับให้นะ
หั่นบ่ได้มันแข็ง นี่ครับ เอาแบบนี้นะครับประมาณนี้ครับ
มือล้างแล้วบ่
โอ้มือเย็น
มือล้างแล้วบ่
ไหวล่างตัวเนาะ เทียดเทียนสมบู
หมอไปจะลงคลิปเลย
ครับท่านผู้ชม
นี่นะครับตัดแท้
โบกล้าเฮ็ดดอกพี่น้อง ไขมันครับไขมัน โอ้โห เนี่ย ตะกล้องไปดังไฟท่าเนี่ยตะกล้อง ดังไฟท่าเนี่ยตะกล้อง มาเสียคอยเฮ็ดทุก
เดินเอาเดียว
คอยเฮ็ดทุกอย่างบ่ได้ได้ตะกล้อง ช่วยกันได้ไหม
ก็จะตั้งไว้นี่เด้อตั้งกล้อง
ตั้งนี้ละ ครับก็จะให้ตะกล้องไปดังไฟรอนะครับ
ตั้งไว้ใช้ดีวะ
โอเคครับเราจะเอาประมาณนี้แล้วกันครับ
ตัวนี้ก็บ่ได้ เอาถ้างั้น ตัดเลยไหม
ตัดเลย
ตั้งยากเอา ก็ไปเจอกันตอนที่ หั่นเสร็จแล้วก็ ตอนกำลังจะย่างเลยนะครับ
โอเคครับตอนนี้ก็หมักหมูเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ หมักมีผมจะบอกสูตรผมนะ มีซอสหอยใส่ประมาณครึ่งช้อนครับครึ่งช้อนนี่ประมาณ ไม่ต้องบอกครึ่งช้อนก็รู้อยู่ครึ่งช้อนแล้วก็รสดีเต็มช้อนครับ
โอ้โห
อร่อยครับเนี่ยเดี๋ยวชิมสดๆให้ดู มาครับท่านผู้ชม ดูครับ เพิ่งหั่นเสร็จเมื่อตะกี้ครับ มา มาท่านผู้ชมมา ทัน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  อย่ามามู่นี่มู่ผมนะผมล้างมือแล้วนะ ล้าง3 รอบด้วยไม่อยากขี้โม้ โอ้โห อือหือ อยากใช้ช้อนครับ
ไม่ถนัด
ดูว่าตอนบางๆดูว่าไฟกำลังดังเลย ยัดได้ยัด เข้ามาดูผมหน่อยเด้อมากินข้าวเที่ยงด้วยกัน และใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปยาวๆด้วยนะ แต่ยังไม่จบคลิปนะอย่าเพิ่งกดออกกันหมดละ มันจะน่าเกลียดเกินไปไหมตะกล้อง แดงจึงขึงเลยนะหมูนี่
ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่เลือด
ได้ อิ่มๆเลยครับนี่อิ่มนะนี่
ก็ไม่ห้ามกันหน่อยเลย <laughs> สักพักจะเอาเข้าไปในตัวหมูเลยนะ ก็เงียบเลยก็รอห้ามอยู่ นี่
เกรงใจครับไม่อยากจะห้าม
กินอย่างหอมอ่ะ หมักอย่างหอม
ก็บอกแล้วสูตรผมมัน perfect อย่าลืมนะครับ ซอสหอยครึ่งช้อนรสดีเต็มหนึ่งรสดีเต็มช้อนหนึ่งเลย ช้อนเล็กนะไม่ใช่ช้อนยาวนะนี่ ช้อนเล็กมันถึงจะใส่ได้เยอะครับ
เค็มพอดี
แล้วกูจะทิ้งแรงไปไหนมันอร่อยนะผมชิมให้ดูแล้วเมื่อกี้ ชิมสดด้วยไม่อยากจะโม้ นี่จะเป็นอย่างอื่นไหม ดูสิโอ้มันยังย้อยเยาะแยะเยาะแยะอยู่ครับ
ยอแยะยอแยะ ยอแยะยอแยะแปลว่าอะไร
เยาะแยะเยาะแยะมัน เหี่ยตุงลุงตังหลังครับ
มันหยุดมันหยุด
นั่นแหละ ไป สร้างมันเถอะพี่น้อง กินไว้นี่ละบ่ไหม้ง่ายหรอก ไฟคนติด ขออนุญาต
สักพักกลับมาดำปิดปี
ขอตะกล้อง ไปกันครับตะกล้องทำจิ้มกัน
เอาแล้วใครจะเฝ้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำนี่เสร็จก่อนค่อยทำน้ำจิ้ม
ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละมันไม่ไหม้
จริงเหรอ ไม่เชื่อ
มันบ่ไหม้ง่ายดอกมันก็เดาลงเดี๋ยวตะกล้องถ่ายนั่นแหละ
บอ พริกด้วยสิ
จะเปล่าพริก มันไปมันตะกล้องบ่ไหม้ดอก
คำมันใหม่ดิ
มันสิไหม้ไว้เทีย
เออ ไม่รู้เลยเด้อเขาพูดเองครับ เร็วๆเดี๋ยวรีบทำน้ำจิ้ม
ไม่ฟ้าครับไม่ฟ้า
ฟ้าวฟ้าว
ไม่ฟ้าครับไม่ฟ้า
ขั้นแรกใส่
พริกครับนี่ครับ ประมาณนี้
มะนาวมะนาวมะนาวอยู่ไหน
ใน เตาตู้เย็น เตาตู้
ตู้ไหน
เย็น เตาตู้เย็น นี่ครับ
มะนาว
โอ้ลูกยางใจ
อันเบลิ่ม
อะไรนะ
ต่อไปใส่
มันต้องเปรี้ยวตัดเค็มใช่ไหมตะกล้อง เปรี้ยวตัดเค็ม ข้าวคั่วนะข้าวคั่วข้าวคั่วภาษาเอ้ยภาษาไทยพูดยังไงอะ
ก็ข้าวคั่ว
ภาษาอีสานก็ข้าวคั่วครับ ไฟมันยังไม่แรงครับหมูมันไม่ไหม้ง่ายครับ ท่านผู้ชม
มั่นใจ
ผมขอพูดภาษาอีสานได้ไหมผมพูดไทยไม่คล่องแล้ว
ได้ได้ได้
พูด หมูมันบ่ไหม้ง่ายเลยครับพี่น้องมัน ไม่ไหม้ง่ายก็แปลว่าบ่ไหม้ง่ายก็แปลว่าบ่ไหม้ครับบ่ทันไหม้ยันนี่ไหม้โดนอยู่ครับ
ไม่โดนอยู่
ไม่ยัง
ฮะ
โอ้ผมอีสานล้วน จัดเตรียมอยู่ครับนี่ จัดเตรียมที่ว่างกล้องครับตะกล้อง
เออถ่ายไปไปเบิ่งดูก่อน
อ้าวแล้ว ยังไงนี่จังไดนี่แบบใดแนวใดนี่ โทษทีครับกล้องหลุดมือ นี่ครับประมาณนี้นะครับโอเคครับท่านผู้ชม ก็ต่อไปก็จะเป็น ชูรสนะครับผงนวลเองนะครับอุ้ยท่านผู้ชมดู เกลี้ยงเลยหมดเลย เดี๋ยวผมก็จะเล็มเศษเอานะ เอาเศษมาเขาจะไม่ว่ากูคุณอะไรตัว ก็คงไม่หรอกมั้ง ก็ได้เอาเงาะหนึ่งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอ้าผมลืมปิดตู้เย็น เอ้า ไอชิบหาย เวรกรรมแล้วครับท่านผู้ชมผมลืมปิดตู้เย็น ครับก็จะเป็นต่อไปจะเป็นรสดีนะครับ รสดีนะ ดู คนกลัวหมูไหมครับดูคนกลัวหมูไหม ดูนะครับดู คนกลัวหมู คนกลัวหมูไหมนะครับนี่ ดูครับดู มันไม่ไหม้หรอกตะกล้องมันไม่ไหม้ ตะกล้องมีอะไรจะโม้ มียังสิโม้ ทุกคนบอกดีไหมทุกคน เกือบไม่ได้กินน้ำจิ้มแล้ว ตั้งกล้องดีๆกล้องล้มทับใส่ด้วยควบไปครึ่งหนึ่ง
ถ่ายจังไหนล่ะก็ถ่ายปืนนั่น
ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม ตั้งกล้องก่อนขาตั้งกล้องไม่มี เก็บตังค์ซื้อก่อน ขอโทษนะครับที่ถ่ายพื้นเมื่อกี้ถ่ายตีนตัวเอง ต่อไปก็จะเป็นรถหนีนะครับไอ้ตุ้ยรถหนี รถดีนะครับหมูก็ได้ไก่ก็ได้นะครับ โอ้คลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ มีแต่ขำอย่างเดียว ผมก็บ้าเนาะ กินรสดี แต่มันก็อร่อยนะ อร่อยอยู่นะ
มาแล้ว มาแล้วถือกล้องให้
เราก็จะใส่คาโนลงไปแล้วนะครับเราใส่ รสดีคาโน
ขนมซุปก่อน
ไม่ใช่ผมไม่ได้ใส่ผมพูดเล่น ต่อไปใส่ เดี๋ยว น้ำตาลยังไม่ใส่ครับ เดี๋ยวต้องใส่น้ำปลาก่อนผมลืม Perfect นี่ครับ
กลิ่นอย่างแรง ใส่รสดีด้วยวะ
ใส่เลี้ยว <laughs> ใส่น้อยเสียบน้อยใส่เยอะเสียบเยอะ นะครับโอเคนะครับเข้าใจไหมท่านผู้ชม โอเคนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลกันเลยนะครับ นี่ครับน้ำตาลก็ประมาณ2ช้อนเต็มเลยนะครับนี่ดูครับนี่ โอ้
ไม่ห้ามอีกแล้ว
<laughs> ก็เห็นมันสนุกไง <laughs> มึงสนุกก็ทำไปดิ มันจะไม่หวานเกินหรอ ไม่หวานหรอ
ไม่เหนียว
ดูครับดู เราจะตีให้มันแตกนะครับท่านผู้ชม
เสร็จยังนี่ ใส่มะนาวยัง
ยัง จะตีให้น้ำ
สรุปจะพูดไทยหรือพูดอีสานเนี่ย
เขาสิตีให้ น้ำตาลมันแตกครับ ตะกล้องก็แปลหน่อยดิ
ฟังออกอยู่หรอก
ก็สิฟังออกอยู่หรอกเนาะ เดี๋ยวผมจะชิมก่อน เค็มปนหวานนิดๆนะครับ ต่อไปมะนาวจี๊ดนะครับ
ใส่เยอะๆ
มีดก็ไม่เข้าอ่ะคิดเอา โอ้ขนาดปาดมะนาวยังเอียงตัวไปด้วยเลย ดูในเต็มเลยเดี๋ยวแค่ในออกนะครับ
เมล็ด
นั่นแหละ
ชูชีชูชี
ตะกล้อง พริกหมูยัง
พริกแล้ว มันเผ็ดนะ
ฮะ
ไม่มีอะไรหรอก ขอเยอะๆ เอาใส่ลงเลย
ใส่อันลงไปเลย
กดลงกดลง เอาอะไรไหม
อุ้ยกลิ่นมะนาวชึ่งเลยหอมจัด เปรี้ยวตัดหวานตัดเค็ม ก็จะมีเค็มไปนิดๆ
เปรี้ยวหวานเค็มนี่อร่อย อร่อยปาไปดูหมู
ไปครับเดี๋ยว
ไปดูหมูนะครับ เป็นยังไงบ้างแล้ว โอ้โหไฟอย่างแรงไฟอย่างแรง โอ้โห ไม่ มาหนีเลยคนเบานะบ่ไหมนะ ไผเบาเนาะบ่ไหมบ่ไหม ก็บอกให้ใช่แล้วไม่
พี่น้องสิกินจังได๋บัดนี้ยาหัวมันครับบ่เป็นหยัง
ตัวนี้ยังไม่ค่อยสุกนะนี่ พริกเอา เป็นไงล่ะ ต้องขูดออกแล้วนี่
ไม่เป็นไร
ไม่งั้นมะเร็งแน่ นี่ตัวนี้ยังไม่ค่อยสุก แต่อีกฝั่งหนึ่งจะไหม้
รู้ว่ามันร้อนแล้วกูจะเอามือลงไปทำไมวะ ไฟมันแรง ต้องไฟพอดี
แต่ไปตอนกินได้ไหม คลิปมันจะยืดยาวไป
ดู โอเคตัดครับ โอเคนะครับหลังจากนี้
ครับเสร็จแล้ว
คลิปก็จะกลับหัวนะครับ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ให้ทุกคนกลับหัวโทรศัพท์ดูเอานะครับถ้าใครดูจบก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ไม่ไหม้ นี่ ไม่ไหม้
ขอโทษด้วยนะครับที่คลิปมันกลับหัวไม่ได้ดูตอนตั้งกล้องครับขอโทษมากๆครับ
เดี๋ยวน้ำจิ้ม ไม่อยากบอกอะ แต่ก็ทำไปแล้วไงทำข้าว
ทำไหม
เอาไหม
เอาดิเอามาหน่อย
อยู่ไหน
ไหนไม่ต้องไปเอาอีก น้ำจิ้มอร่อยนะ ขออนุญาตนะครับ
เดินไปข้างหลังก็ได้ นี่ อร่อยนะ
ข้าวก็ฟูๆเลยนะครับ ดูครับ
มันจะไหม้นิดๆแต่ก็อร่อยนะ
ดูครับข้าว เต็มจนล้นเลยครับ ตั้งไว้ตรงนี้เราก็ตั้งไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ครับเหยียบหน่อยเจ้ากว้างเข้าบ่ได้ พอดูครับ ไม่ดู ดำเลย
อร่อยนะ
บอกแล้วสูตรหมักหนูผมอร่อย
อันนี้ไหม ถามคำถามกัน
Q&A
เออใครอยากถามอะไร ถามมาได้นะ
พร้อมตอบเสมอ อร่อยจัด ดูครับมัน เห็นไหม โคตรเยิ้มเลย มาครับข้าวเที่ยง
อืม
ตะกล้อง อยากกินก่อนแม่ ตอนเอาใส่เหล็กย่างทำไมมันเยอะวะ สงสัยตั้งแต่ตอนมันไหม้แล้วหน่อย
ไม่มีรอยขีด
เดี๋ยวนะ ใครขโมย ท่านผู้ชมหรือเปล่าขโมยของพวกผมเนี่ย ก็
อืม
หน้าหนาวตรงไหนวะท่านผู้ชมผมอยากรู้หน้าหนาวทำไมมันไม่หนาวอะ
ร้อนจัด
อืม
อยู่
แต่
เมืองไทยอยากอยู่ทะเลทรายซาฮารา
<laughs> ใช่
อันนี้เมืองไทยนะไม่ใช่ดูไบ
อืม ท่านผู้ชม ผมไม่อยากจะโม้อ่ะ ย่างไปย่างมาเตาแตกครับท่านผู้ชม หลุดออกเลย ตายผมโดนตาดุเนี่ย อร่อยอ่ะ
อือหือ
แป๊บเดียวจะหมดละ ดู ไม่ไหม้ไม่ไหม้ ไม่ไหม้เลยจานดำเลย ดู ไม่ไหม้จานดำเลย ในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหมแต่ข้างนอกโคตรชัดเลย โคตรดำ โคตรร้อนอ่ะ จะทำดู ข้าวจิ้มน้ำจิ้ม น่าจะอร่อยนะ ใครมีคำถามก็ทักมาได้เอ้ยอันนี้มาได้นะครับ Q&A
คำสุดท้าย อือหือ
ทำไมมาถูกจัง เก่งนะเนี่ย
ดีนะมันไม่มาตั้งนาน
เก่งนะเนี่ย
ดีที่กินหมดแล้วมันค่อยมา ผ่านกล้องอีก เป็นม้านี่ หมดแล้ว
แล้วจับลงหม้อเลย แล้วท่านผู้ชม เฮ้ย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 อย่าผ่านมาอีกนะ ก็อร่อยอ่ะ โอเคนะครับสำหรับที่วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ